สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ JC Store กับพนักงานส้มนั่นเองค่ะ ที่จะหยิบยื่นสินค้าที่น่าสนใจของบริษัท Join and Coin Corporation มาแนะนำอีกเช่นเคย อย่างที่บอกว่าคลังสินค้าของ Join and Coin Corporation หรือว่า J&C นะคะ มีมากมายนับหมื่นรายการเลยค่ะ แต่วันนี้สินค้าสำหรับคุณผู้หญิงผู้หญิงที่เราจะแนะนำค่ะคุณผู้ชม นอกจากคุณผู้หญิงนะคะ จะมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพ แต่ว่าภายในก็สำคัญค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพหรือว่าภายในรวมถึงผิวพรรณของคุณต้องนี่เลยค่ะ อยู่ในตะกร้าใบนี้นั่นคือ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมครีโอนั่นเองค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ กินแล้วผิวสวยหน้าใสสวยตั้งแต่ภายในจนภายนอกเลยค่ะ เหมือนส้มไหมคะอ่ะเข้าเรื่องดีกว่าค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมครีโอนะคะ นอกจากจะได้ประโยชน์นะคะ ในเรื่องของผิวพรรณแล้วนะสำหรับภายในของคุณสตรีก็สำคัญเหมือนกันค่ะ ใครที่ช่องคลอดไม่กระชับหรือว่าตกขาวมีกลิ่นโอ้แม่เจ้าคุณผู้ชมน่ากลัวมากถ้าเกิดว่าใครได้กลิ่นเนี่ยนะคะ ไม่ดีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ต้องทานนี่ค่ะ นอกจากเขาจะมีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสารต่างๆ อย่างเช่นสารไฟโตเอสโตรเจนที่มีจากธรรมชาติแล้วนะเขายังมีส่วนผสมที่สำคัญอีกหลายอย่างรวมกันเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมครีโอนั่นคือ นี่เลยค่ะคอลลาเจนจากปลานั่นเองเป็นอย่างแรกที่ต้องมีช่วยในเรื่องผิวพรรณค่ะ และอย่างที่ 2 ก็คือนี่เลยสารสกัดมาจากตังกุย และอย่างที่ 3 ก็คือแอลกลูตาไทโอนอย่างที่ 4 ค่ะเบต้าคูแคนแล้วก็สารสกัดมาจากมะเขือเทศ สารสกัดมาจากเมล็ดองุ่นค่ะ แล้วก็สารสกัดมาจาก acerola cherry นั่นเองค่ะ แต่ละอันที่เป็นสารสกัดที่อยู่ในนี้นะคะ กับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมคีโอบอกเลยว่าไม่ธรรมดาคุณผู้ชม เพราะว่าแต่ละอันจะช่วยในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพ เรื่องของผิวหน้า แล้วก็เรื่องของภายในอย่างเช่นตกขาวหรือว่าช่องคลอดนั่นเองอ่ะมาดูดีกว่าคุณผู้ชมว่าสำหรับอย่างแรกนี่นะคะคอลลาเจนกินแล้วได้อะไรโอ้โหคนที่ กินคอลลาเจนนอกจาก JC Collagen Strip จะช่วยได้แล้ว แต่ว่าคอลลาเจนอันนี้ค่ะ ช่วยในเรื่องของทั้งริ้วรอย รักษาผิวพรรณของคุณให้สวยงามแบบส้มค่ะ ป้องกันการแก่ก่อนวัยอีกด้วยนะ ยังไม่หมดค่ะ นอกจากคอลลาเจนนะคะ ยังมีสารสกัดมาจากตังกุยค่ะ เขาบอกว่าช่วยในการบำรุงเลือดด้วยนะคะทำให้ผิวพรรณนะคะ มีน้ำมีนวลแล้วก็ประจำเดือนของคุณสำหรับใครที่มาไม่ปกติมันก็จะมาปกติมากขึ้นค่ะ นอกจากนั้นแอลกลูตาไทโอนโหแน่นอนคุณผู้ชม มีสารต้านอนุมูลอิสระทำให้ผิวพรรณของคุณนะขาวกระจ่างใสผิวพรรณเปล่งปลั่งมีออร่าด้วยค่ะ ยังไม่หมดเบต้าคูแคนก็มีประโยชน์เหมือนกันเพราะว่าก็มีสารต้านอนุมูลอิสระ ดูดซับไขมันอย่างเช่นคอเลสเตอรอลใครที่ระบบขับถ่ายไม่ดีต้องนี่เลยค่ะกลูตาไทโอนที่อยู่ในตัวนี้นะเขาบอกว่าขับถ่ายจะดีขึ้นด้วย ฟื้นฟูสภาพผิวของคุณจากที่เหี่ยวให้มันเปล่งปลั่งมากยิ่งขึ้น และสารสกัดมาจากเมล็ดองุ่นช่วยในเรื่องอะไรคะก็แน่นอนค่ะคุณผู้ชมฟื้นฟูผิวพรรณกระจ่างใสไม่ว่าจะเป็นมีสารต้านอนุมูลอิสระนะทำให้ผิวพรรณไม่แก่ก่อนวัยใครผิวพรรณแก่ก่อนวัยนี่เลยค่ะ เมล็ดองุ่นเนี่ยช่วยได้นอกจากนั้นนะมันจะทำให้คอลลาเจนนะคะที่อยู่ในสารตัวนี้เนี่ยสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ยิ่งทำให้การที่คุณปวดประจำเดือนนะคะหรือว่าเลือดของคุณเนี่ยนะคะมาปกติมากยิ่งขึ้นอีกต่างหากและอันสุดท้ายนอกจากสารสกัดมาจากเมล็ดองุ่นหลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้จักนะสำหรับสารสกัดตัวนี้นั่นคือสารสกัดจาก acerola cherry ค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าเจ้าตัวนี้นะคะก็มีความสัมพันธ์ไม่แพ้กันคุณผู้ชมเขาบอกว่า acerola cherry นะคะช่วยทำให้ผิวพรรณขาวกระจ่างใสด้วยมีวิตามินซีที่สูงมาก ช่วยส่งเสริมการทำงานของกลูต้าทำให้คุณขาวขึ้น ดูดีขึ้นจากภายในสู่ภายนอกค่ะใครที่อยากได้นี่เลยผลิตภัณฑ์อาหารเสริมครีโอค่ะ มีขายทุก JC Shop ทุกสาขารู้ยังเพราะฉะนั้นใครอยากได้ต้องรีบไปซื้อนะคะ แต่สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะซื้อตอนนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถกดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ JC M Commerce ค่ะ ได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS ด้วยนะคะ ซื้อได้ตั้งแต่ตอนนี้ส่งตรงถึงบ้านเลยค่ะเอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาของส้มแล้วนะคะ กับรายการ JC Store ค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาอัปเดตสินค้าที่น่าสนใจแล้วก็จะหยิบมาโชว์กันอีกนะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย